สวัสดียามแลงหลังเลิกงานครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตร ทตแล้วเนาะเกษตร ทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี FC ทางบ้านนะครับ FC ทั้งสปป.ลาว FC กัมพูชาแล้วก็ FC เมียนมานะครับที่ติดตามชมคลิปผมผ่านทางช่อง YouTube เกษตร ทตนะครับแล้วก็เพจ Facebook เกษตร ทตรวมถึงอีกช่องทางหนึงก็คือช่องทาง TikTok นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมบ่ได้ไปให้เจ้าของก็เลยมาแวะเบิง เป็นแปลงมันของพี่สายบุญเกี้ยงเนาะครับพี่สายบุญเกี้ยงเราจะเป็นคนอยู่บ้านโนนยานางเนาะครับ อยู่บ้านโนนยานาง อันนี้แปลงมันที่เราเซาเพิ่นเฮ็ดเนาะครับ เซาเพิ่นเฮ็ดแปลงมันตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ นี่ครับการไฟฟ้าหนองบัวระเวจะอยู่ฟากทั้งพุ่นเนาะครับอันนี้เป็นแปลงมันของเราเนาะเป็นแปลงมันของไอ้สายเนาะ เราวิธีการปรุงดินของเราก็ เรามีฟาร์มไก่นะครับแล้วก็เอาขี้ไก่มาโห้ยให้ทั่วแปลงแล้วก็ปลูกนะครับ ทั่วแปลงแล้วก็ปลูกมันเราก็ที่ประมาณอายุประมาณ3 เดือนนะครับ ประมาณ3 เดือน 3 เดือน เรื่องสายพันธุ์ผมจะบ่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่า เรื่องสายพันธุ์ผมจะบ่เป๊ะเดี๋ยวมันจะเกิดดราม่ามาอีกเนาะถ้าผมบอกว่าซื้อนี่เป็นสายพันธุ์อย่างนี้เสียครับ มันก็จะง่ายผมขี้คร้านตอบคำถามเนาะ สำหรับมื้อนี้ผม มีคำแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ ถ้ามันพวกเจ้าเลยเดือนหนึงแล้วบ่ควรที่มาใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับ เนี่ยครับใส่ปุ๋ยแบบไหนเนาะเนี่ย ไปเบิ่งชัดๆนะครับพี่น้อง ถ้ามันเลยเดือนหนึงแล้วบ่ควรที่ใส่ปุ๋ยแบบนี้เนาะ คือหว่านปุ๋ย หรือว่าหยอดปุ๋ยอยู่ใกล้เงามันนะครับอยู่ใกล้เงามัน เหตุผลก็คือว่า พวกฮาก มันเฮาเนี่ยครับหากินได้ทั่วร่องแล้วนะครับ หากินได้ทั่วร่องแล้ว หลังจากที่มันเฮาเลย1 เดือนมาเนี่ย หากหากินเขาที่หากินมาได้ไกลแล้วนะครับ พี่น้อง เฮาบ่ควรจะมาใส่ปุ๋ยเฉพาะบริเวณโคนต้นนะครับ ใส่ปุ๋ยบริเวณโคนต้น มันจะเอาไปใส่ประโยชน์ได้บ่เต็มที่นะครับ ปุ๋ยที่เฮาใส่ไปเนี่ย มันจะใส่ประโยชน์ได้บ่เต็มที่ เอาง่าย วิธีที่ถูกต้องก็คือที่ผมใส่อยู่เนาะผมจะหว่านให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับหว่านให้ทั่วทั้งแปลงเลย หว่านคือจังเฮาหว่านปุ๋ยใส่ข้าวนะครับคือจังเฮาหว่านปุ๋ยใส่ข้าวนี่ วิธีการใส่ปุ๋ยก็ที่ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเบิ้งหัวมันของเพื่อนนะครับ ผมขุดไว้อยู่สองเงา หัวมันของเพื่อนที่ประมาณได้แล้ว นี่นะครับสายพันธุ์ของเพื่อนที่เป็นประมาณนี้เนาะ พี่น้องท่านใดรู้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับว่าสายพันธุ์อย่างเนาะเนี่ยครับยอดมันจะออกสีเขียวๆสี ก้านก็ออกเขียวนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยที่ให้ผมบอกบ่ได้หรอกครับว่าพันธุ์อย่างเนาะผม นี่นะครับหัว อันนี้คือหัวมัน3 เดือนนะครับ ประมาณ3 เดือน ก็ที่ประมาณนี้เลย อีกเงาหนึงเนาะครับ อีกเงาหนึงที่ผมขุดไว้ นี่ครับลักษณะต้นของเขาที่เป็นแบบนี้นะครับ ผู้ใดรู้ก็เม่นไม่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อหย่างเนาะ นี่ครับ นี่ก็คือขนาดของหัวเนาะครับ ขนาดของหัวมันเพิ่น แล้ว เมื่อนั้นผมมาบ่ทันเนาะมาบ่ทันบ่ได้เอา กล้องมานำครับ เรามาฉีดทางใบยามมื้อแลงเนาะครับยามมื้อแลง ผมก็บ่รู้ว่าเราฉีดสารตัวใดนะครับ ผมมาบ่ทันพอดีเราเก็บของพอดี ผมก็เลยบ่ได้มาถ่ายคลิปมื้อนั้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเราฉีดสารตัวใดเนาะ ถ้ามื้อใดเราไม่ฉีดอีกถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าเราฉีดทางใบตัวใดเนาะตอนทางดิน เบิ่งลักษณะปุ๋ยแล้วนะที่เป็น ครับปุ๋ยเป็นสีเขียวๆจังซี่ พี่น้องท่านใดรู้ว่าเป็นปุ๋ยสูตรใดก็ เม่นมาใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ว่าวิธีการใส่ปุ๋ยของเราอาจจะบ่ถูกต้องนะครับบ่ถูกต้องปานใด เพราะว่าเราเอามาใส่เหงาเลย เพราะว่ามันเราใหญ่แล้วนะครับ มันใหญ่แล้วเนี่ยบ่ควรที่ใส่แบบนี้แล้วครับ ใส่ปุ๋ยเนาะ ก็อันนี้เอาประสบการณ์มาแชร์ให้พี่น้องฟังเนาะครับ หลักการใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับมันใหญ่แล้ว บ่ควรจะใส่แบบนี้ ผมก็ เอาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามไว้เลย ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับช่องเกษตร ทต.ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ